เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ นี่ผมจะมาสอนลง mod GTR R34 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ นี่นะครับ อ๋อใช่นะคน ก็จะเป็นเจ้าตัว Skyline R34 ตัวนี้นะทุกคน นี่ผมจะมาสอนลงแค่ลงรถก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะสอนลง เสียงนะทุกคน เป็นเจ้าตัวนี้นะ รายละเอียดเขาทำสวยนะทุกคนนี่ นี่ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ รายละเอียดเครื่องสวยมากทุกคน ผมพาไปดูของแต่งที่ร้านนะ ว่าแต่งอะไรได้บ้าง ไม่แต่งเลยทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกของผมนะครับทุกคน ก็อาจจะมี ได้นะ คลิปหน้าผมจะมาสอนลงเสียง เข้าตัว R34 นะ เอาทุกคนมันบั๊กเฉย เอาละ มันเกิดไม่ทันเฉยนะทุกคนเมื่อกี้
What's wrong with her now?
เนี่ยเพื่อบั๊กกันนะ
Better than new.
19 อย่างนะ ใส่แอโร่เบรก บัมเปอร์มี10เนี่ยแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ใส่ของเอ็กโม่นะครับ ไปก็บัมเปอร์หลังนะ มีแต่11 อย่างผมใส่ของเอ็กโม่เหมือน
That's a beauty right there.
เดิม เอนจินเต็ม ก็มี3 อย่างนะ ใส่อันนี้นะ ส่วนไอ้ เรียกว่าอะไรอะ fender ข้างๆนะ ก็จะใส่เป็นอันนี้แหละ ตัวของข้างหลังก็ใส่เป็น อันเดิมนะ คิ้วหน้า โม่
You got great taste.
ฝาโปรงนะ ใส่เป็นของตัว V-Spec ไฟหน้า ไฟหน้าใต้ท้องรถนะ นี่ก็ป้ายทะเบียนนะผมไม่แต่งนะครับ ส่วนสี จะเป็นสีฟ้านะ อันนี้แล้วกัน สเกิร์ต ใส่เป็นของ Enmo นะ
If that car was a woman, I'd kiss her.
มีสปอยเลอร์ใส่ Enmo เหมือนกัน
You're gonna want to watch the clutch.
ใส่ เจ้าตัวนี้นะ
Now that's a custom job.
ใส่ตกแต่งมา ก็จะแต่งได้ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะ เราไปลองกันเดี๋ยว นี่ก็เสียงเดิมนะ แต่ผมจะสอนลงท้ายคลิปนะ โหลดไม่ทันเสร็จเลยนะ โหลดมานะ ถ้าพร้อมแล้วผมจะสอนวิธีการ ครับนี้ผมก็จะสอนโหลดมาให้ทุกคนเข้าเว็บนี้นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กดโหลดเลยนะ กดโหลด2ทีนะทุกคน ก็จะได้ตรงนี้นะ พอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าที่ไฟล์ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เรากด Open เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ให้เราเปิดตัว OpenIV ขึ้นมานะ กด Windows แล้วพอขึ้นหน้านี้เรากด edit mode ข้างบนตรงนี้ กด yes แล้วกดเข้าโฟลเดอร์ mod เลยนะ อัปเดต x64 DLC pack ให้เราลากไฟล์ที่เขียนว่า Skyline เข้าไปใส่เลยนะ ไฟล์ก็จะเข้ามาอยู่อย่างนี้เลยนะ แล้วเรากดไอ้ตรงนี้ทุกคน installation ให้เราไปเอาตัวนี้มาด้วยนะ กดคัดลอก เรากดออก เราเข้า update.rpf นะครับ เข้า common data หา DLC list แล้วก็คลิกขวากด edit นะ ให้เราเลื่อนลงมากด enter หนึ่งที แล้วให้กดวางได้เลยนะ กด save ทีนี้ก็เข้าเกมแล้วก็ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกม GTA V แล้วนะ ให้ทุกคนเปิดเมนูเสกขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Skyline ผมพิมพ์ SKYLINE นะครับ กด enter เลย มันก็จะได้เจ้าตัวรถ Skyline เข้ามาในตัวเกมแล้วนะ โอเค งั้นขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้ หน้าผมจะมาสอนลง R34 นะครับ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน